สอนรับหมวกโดมินัสฟักทองสีดำบอกเลยว่าชิ้นนี้โคตรเท่เลยค่ะทุกคน เพียงแค่น้องๆนะฮะเล่น obby ก็ได้ของชิ้นนี้แล้ว ของชิ้นนี้แจกเพียงแค่ 1,000 ชิ้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะ การเล่นก็เหมือนเดิมเลยค่ะ คือการที่น้องๆจะต้องเล่น obby นั่นเอง แต่ obby นี้เนี่ยมีการ jump scare นะคะน้องๆแนะนำว่าให้ปิดเสียงเลย ซึ่งการเล่นเนี่ยน้องๆจะเห็นแถบด้านขวามือใช่ไหมคะว่ามันจะมีสีเทาสีเขียวสีแดง ให้น้องๆนะคะ เล่นไปจนจุดสูงสุดนะคะ ที่เป็นสีแดงนั่นเอง ซึ่งน้องๆเนี่ยอาจจะโดน jump scare แบบพี่แป้งก็ได้ และข้างล่างนะคะน้องๆที่เป็นตัวเลขเนี่ยมันจะคือเวลาที่เราจะต้องอยู่ใน map เป็นเวลา 2 ชั่วโมงค่ะ หากน้องๆเล่นไปเนี่ยเกิน 2 ชั่วโมงแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าของยังไม่หมด แต่หากน้องๆเล่นไปแล้วยังไม่ถึงจุดสูงสุดสักทีแล้วหมดเวลาเนี่ยก็ต้องเล่นไปจนถึงสูงสุดก่อนนะคะ เอาง่ายๆคือเล่นให้ถึงจุดสูงสุด obby แล้วก็อยู่ให้ครบ 2 ชั่วโมงจนกว่าเวลาจะหมดนั่นเองรีบมาทำเลยค่ะ